บ้านหนองฮี หมู่ที่ 4 ตำบลดอนช้าง อำเภอเมืองขอนแก่น จำนวนครัวเรือน 146 ครัวเรือน ประกอบอาชีพทำการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ บ้านหนองฮีเป็นหมู่บ้านที่คงความอุดมสมบูรณ์ ทั้งป่าไม้และแหล่งน้ำ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ชาวบ้านมีความรัก ความสามัคคี ความโอบอ้อมอารี ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ร่วมมือร่วมใจกันในการพัฒนาหมู่บ้าน โดยผู้นำที่มีความสามารถ ได้นำพาชาวบ้านหนองฮี ใช้วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นรูปธรรม ทั้งด้านเศรษฐกิจ ด้านจิตใจ และสภาพแวดล้อม จนเกิดความอยู่เย็นเป็นสุขจากกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ ด้านการพัฒนาคน อาสาพัฒนาชุมชนชาย นายอุทัย ผุยพัฒน์ เป็นแกนนำในการพัฒนาหมู่บ้าน ตำบล เป็นผู้ร่วมสนับสนุนและประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ในการพัฒนา อาสาพัฒนาชุมชนหญิง นางเพ็ญศรี คนตรง ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และได้เผยแพร่ให้อช.นำไปปรับใช้ในครอบครัวของตนเอง ผู้นำสตรี นางสุวิมล ปัญญาภักดี
เป็นผู้นำสตรีตำบลดอนช้างเนาะค่ะ สำหรับผลงานที่ดีเด่น เป็นคณะกรรมการที่จัดตั้งกองศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ร่วมกับผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ชาวบ้าน แล้วก็พัฒนาชุมชนอำเภอเมืองเนาะค่ะ แล้วก็สำหรับอีกผลงานหนึ่งก็คือก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์ แล้วก็เป็นประธานของกลุ่มออมทรัพย์ แล้วก็มาเป็นประธานสถาบันการจัดการเงินชุมชน แล้วก็เป็นกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ
กิจกรรมพัฒนาเยาวชน เยาวชนบ้านหนองฮีได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการพัฒนาเยาวชน เพื่อการอนุรักษ์ และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ประจำปี 2556 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 5 เมษายน 2556 ณ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุดรธานี จำนวน 3 คน คือ 1. นางสาวจินตนา สารถุงเงิน กำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนพิสารบุญวิทยา 2. นางสาวเกศสุริยง วงคำคูณ กำลังศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่น 3. นายอิทธิพลลาแทง กำลังศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิทยาลัยสารพัดช่างขอนแก่น
หลังจากการได้เข้าอบรมได้ความรู้เกี่ยวกับอาชีพ เรื่องสบู่ และมาเผยแพร่ให้กับชุมชน ชาวบ้านหนองฮี เพื่อทำสบู่ไว้ทำเอง และเพื่อลดรายจ่ายให้กับครอบครัวค่ะ
ศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนระดับตำบล จัดตั้งขึ้นตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย พุทธศักราช 2551 โดยมีคณะกรรมการบริหารที่มีบทบาทในการประสานงาน การขับเคลื่อนกิจกรรมทางหน่วยงานรัฐ เอกชน การจัดระบบฐานข้อมูลต่างๆ ที่มีอยู่ในตำบล หมู่บ้าน เพื่อนำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ณ ศูนย์เรียนรู้ชุมชน ซึ่งคือแหล่งเรียนรู้ของชาวบ้านอีกแหล่งหนึ่ง ด้านเศรษฐกิจชุมชน การประกอบอาชีพเสริม ชาวบ้านหนองฮีได้รวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มอาชีพที่สร้างรายได้ และลดปัญหาความยากจนให้กับสมาชิกได้แก่ 1. กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์การเกษตรบ้านหนองฮี เป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปเมื่อปี 2555 ผลิตภัณฑ์คือ ไส้กรอกอีสาน แหนมหมู และยังเป็นหนึ่งใน 8 กลุ่ม ที่ได้เข้าประกวดแผนธุรกิจดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2556 ด้วย 2. กลุ่มปลูกพืชผักปลอดสาร ลงทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปปี 2555 ผลผลิตคือข้าวโพดเหนียวและหมากสก๊อต หรือที่เรียกว่าซูกินี่ หรือแตงเขียวมรกต ซึ่งคณะกรรมการกลุ่มได้ยื่นคำขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดขอนแก่นจำนวนเงิน 33,500 บาท 3. กลุ่มหัตถกรรมบ้านหนองฮี เป็นกลุ่มที่เกิดขึ้นใหม่จากเวทีประชาคม จากแนวคิดที่ว่า ต้นกกในชุมชนมีจำนวนมาก ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มคือ หมวก เสื่อ กล่องกระดาษทิชชู่ และที่รองแก้ว ซึ่งคณะกรรมการกลุ่มได้ยื่นคำขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดขอนแก่นจำนวนเงิน 89,200 บาท 4. โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ได้รับงบประมาณปี 2544 ครัวเรือนยากจนเป้าหมาย 97 ครัวเรือน ปัจจุบันมีเงิน 281,245 บาท ครัวเรือนยืมเงินไปแล้ว 21 ครัวเรือน ซึ่งมีนายทองแดงอุ่นผาง เป็นประธานกองทุน 5. กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต จัดตั้งเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2544 สมาชิกก่อตั้ง 15 คน ปัจจุบันมีสมาชิก 153 คน มีเงินสัจจะสะสม 113,500 บาท กิจกรรมของกลุ่มคือ ให้สมาชิกกู้ กู้ฉุกเฉิน และซื้อปุ๋ยเพื่อบริการสมาชิก ซึ่งทำให้ชาวบ้านหนองฮี มีแหล่งเงินทุนเพียงพอสำหรับใช้ในการประกอบอาชีพ 6. กองทุนหมู่บ้าน สมาชิก 126 คน เงินทุนหมุนเวียน 2,456,758 บาท โดยมีนายวิญญาการโสภา เป็นประธานกองทุน 7. สถาบันการจัดการเงินทุนชุมชนบ้านหนองฮี จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2555 โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองขอนแก่น ธนาคารเพื่อการเกษตร สาขาตลาดกลางสินค้าการเกษตรขอนแก่น องค์การบริหารส่วนตำบลดอนช้าง เกษตรอำเภอ กศน.อำเภอเมือง สมาชิก 240 คน เงินออม 405,420 บาท และสินเชื่อกู้ยืมจากธนาคารธกส.จำนวน 2 ล้านบาท มีสมาชิกกู้ยืมไปประกอบอาชีพจำนวน 74 ราย เป็นเงิน 1,520,000 บาท ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บ้านหนองฮีหมู่ที่ 4 ตำบลดอนช้าง เป็นหมู่บ้านที่มีพื้นที่ป่าชุมชนเป็นไม้ยืนต้น บริเวณดอนปู่ตา มีการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม ให้อยู่คู่กับชุมชน ด้วยการทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ และปลูกต้นไม้ทดแทนเป็นประจำทุกปี นอกจากนี้ยังได้จัดตั้งกลุ่มปลูกพืชผักปลอดสาร โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ สมาชิก 35 คน โดยมีสำนักงานพัฒนาชุมชน สนับสนุนจัดกระบวนการกลุ่ม คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น สนับสนุนความรู้ด้านการเพาะปลูก ศูนย์มีชัย และมูลนิธิไทยน้ำทิพย์จำกัด สนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างถังเก็บน้ำ ระบบประปา และแผงโซลาร์เซลล์ ด้านสุขภาพอนามัย คนส่วนใหญ่มีสุขภาพแข็งแรง ด้วยปัจจัยที่อยู่กับธรรมชาติ อากาศที่บริสุทธิ์ การรับประทานอาหารที่ปลอดสารพิษ และมีอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านจำนวน 14 คน ที่คอยจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพ เช่น การออกกำลังกาย ชั่งน้ำหนัก วัดความดัน อยู่อย่างสม่ำเสมอ ด้านการบริหารจัดการชุมชน บ้านหนองฮี เป็นหมู่บ้านที่มีผู้นำที่มีความรู้ ความเข้าใจสภาพปัญหาต่างๆของหมู่บ้าน และมีความสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นภายในหมู่บ้าน นำการพัฒนาในด้านต่างๆ ให้เท่าเทียมกับอีกหลายหมู่บ้านภายในอำเภอ โดยยึดหลักการปกครองแบบประชาธิปไตย ฟังเสียงส่วนใหญ่ แต่ไม่ละทิ้งเสียงส่วนน้อยในการบริหาร ด้านศาสนา วัฒนธรรม และประเพณี บ้านหนองฮีเป็นหมู่บ้านขนาดกลาง มีจำนวนประชากรน้อย ทำให้ความสัมพันธ์ของคนในหมู่บ้านเป็นไปแบบพี่น้อง มีความรัก ความสามัคคี ยึดถือปฏิบัติตามประเพณีฮีต12 คลอง 14 ด้านความมั่นคง ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน บ้านหนองฮีได้จัดตั้งกฎระเบียบหมู่บ้าน เพื่อให้ชาวบ้านได้ถือปฏิบัติร่วมกัน และได้จัดแบ่งกันเพื่อการบริหารของคณะกรรมการ นอกจากนี้ยังได้สนองนโยบายรัฐบาล จังหวัด โดยการประกาศเจตนารมณ์ตามระเบียบวาระจังหวัดคือ จังหวัดขอนแก่นไม่ยุ่งกับยาเสพติด โดยการจัดตั้งเวรยาม ตั้งจุดตรวจ และยังได้ส่งหมู่บ้านเข้าประกวด เวรยามหมู่บ้านเข้มแข็งปี 2556 ด้วย นอกจากผู้นำและชาวบ้านบ้านหนองฮีได้ร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านแล้ว ยังมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และนายอำเภอเมืองขอนแก่น ให้การสนับสนุนกิจกรรมในหมู่บ้านด้วย
ครับสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลดอนช้างมีส่วนร่วมอย่างมากเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องบุคลากรนะครับ เช่นทางพนักงานแล้วก็งบประมาณที่เราตั้งไว้แต่ละปีเพื่อสนับสนุนของกิจกรรมของกลุ่มตำบลดอนช้างทุกหมู่บ้านนะครับ8หมู่บ้านได้รับจัดสรรจากองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับประสานมาทางข้าราชการพนักงานแล้วก็ทางผู้นำแล้วก็ประสานทางระดับอำเภอนะครับมาช่วยแล้วก็เรางบมาตัวนี้ก็ทุ่มลงมาที่ไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ตั้งโครงการให้กับกลุ่มเพื่อที่จะมีเงินทุนหมุนเวียนในตรงนี้นะครับเพื่อที่จะได้พัฒนาด้านกลุ่มแข็งแรงต่อไป ในการจัดสรรของอบต.อีกด้านหนึ่งก็คือด้านประสานจากผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะครับให้มาร่วมเป็นวิทยากรให้ ทางเราก็มีงบประมาณแล้วก็บุคลากรนะครับร่วมในการจัดทำในการดูแลสถานที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเราให้ความร่วมมือกับทางประชาชนบ้านหนองฮีเป็นอย่างดีนะครับเกี่ยวกับด้านผู้นำแล้วก็ท่านผู้มีความรู้ความสามารถต่างๆ ได้มาให้ความสนใจอบต.เราก็ประสานกับทางองค์กรต่างๆนะครับมาให้ความร่วมมือแล้วก็ได้ดีจนมาถึงทุกวันนี้นะครับซึ่งบ้านหนองฮีเราเนี่ยก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งใน8หมู่บ้านที่มีความสนใจและเอาใจใส่กับงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลได้นำเสนอแล้วก็มีความต้องการอย่างยิ่งที่จะพัฒนาเป็นบ้านตัวอย่างในตำบลดอนช้างให้ได้
สวัสดีครับ วันนี้นายอำเภอถือโอกาสมาเยี่ยมบ้านหนองฮีหมู่ที่ 4 ตำบลดอนช้างครับอำเภอได้มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาตำบลหมู่บ้านในปี 2556 หลายประการ แต่ประการที่สำคัญที่สุดก็คือการพิชิตความยากจน บ้านหนองฮีได้ตอบสนองวิสัยทัศน์ของอำเภอในการยกระดับคุณภาพชีวิตและพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในหมู่บ้าน เป็นอันดับที่1ของอำเภอครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการรวมกลุ่มกันเพื่อจัดตั้งเป็นอาสาพัฒนาชุมชน ได้มีการทำประชาคมหมู่บ้าน เพื่อที่จะปรับแผนในการส่งเสริมอาชีพ โดยมีแนวความคิดในการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ สวัสดีครับ ผมว่าที่พันตรีวีรยุทธ์ไวยพาสในอำเภอเมืองขอนแก่น วันนี้ขออนุญาตยืนยันและประชาสัมพันธ์ คุณงามความดีของบ้านหนองฮี หมู่ที่ 4 ตำบลดอนช้าง ตำบลดอนช้างมีทั้งสิ้น 8 หมู่บ้าน แต่ได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการระดับอำเภอ ให้บ้านหนองฮีหมู่ที่ 4 เป็นบ้านที่มีผลงานดีเด่น ทั้งในเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจ ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ในเรื่องการรวมกลุ่ม หรือแม้กระทั่งกลุ่มออมทรัพย์ และที่สำคัญในปัจจุบันนี้ได้เน้นย้ำถึงการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ตามวาระของจังหวัดขอนแก่น ที่ระบุว่าจังหวัดขอนแก่นไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด มีการจัดคนเข้ารับการบำบัด มีการเฝ้าระวัง มีการออกกฎของหมู่บ้าน มีการจัดเวรยาม ซึ่งใน 282 หมู่บ้านของอำเภอเมืองนั้น มีการจัดเวรยามครบทุกหมู่บ้าน แต่ที่ได้รับการยกย่องทั้งระบบบริหารจัดการ ปรากฏว่าคณะกรรมการระดับอำเภอได้พิจารณาเลือกให้บ้านหนองฮีได้รับรางวัลดีเด่นระดับอำเภอ ซึ่งจะขึ้นรับโล่รางวัล และธงประกาศเกียรติเจตนารมณ์ในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เป็นหมู่บ้านสีขาว จากพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณในวันจันทร์ที่ 17 มิถุนายน 2556 นี้ครับ